อ่า เจ้าของร้านชื่อคอนนี่ครับ
I want to give you a very warm welcome.
เราทานข้าวเที่ยงที่นี่นะ ลาปานุย เราอยู่ที่เกาะลาปานุย ผมไม่มีโชว์ เอาเอาเย้
I, I do hope you have the best of time here, that you appreciate the island, our culture, and the statues, the archaeology.
ของผมด้วย
That's why I want to get, wanted to give you a warm welcome to everything we have to offer here. Thank you so much.
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเรา
Thank you Gracias, gracias.
คนมวยที่นี่อ่ะเสียงปรบมือป้าหน่อย
อ่าเฮ้รั่ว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 
ป้าจ่ายค่าดื่มด้วยจะดีมากครับป้า จ่ายค่าห้องเลย
ของผมยังไม่ได้
เนี่ยกระป๋องนี้เหรอเบียร์แล้ว เนี่ย เนี่ยเขากำลังจะมาเสิร์ฟเขาเตรียมไว้แล้ว นั่นแหละเบียร์ พี่ดูสิเอาเบียร์ไหม บอกอย่าถาม นี่แหละขาเบียร์รวยจริง
อ่าหมอนามองกล้องหมอนาอ่า ฮัลโหล
อะไรเฮีย
ขอขอบคุณว่าอะไรนะ โอโออะไรนะ
โอ้ไม่รู้โอ้ละล่ะ
อะไรนะ ขอบคุณว่าอะไรนะ โอโอลาล่า อะ โอลานั่นมัน วันบอก อ่า นี่นี่โอเคนะเจ๋ยๆเลยนะ มีสักด้วยป่ะ โอ้โหมีสักด้วย
เฮ้ยมีแก้วเย็นๆที่ผมชอบ ได้เนี่ยคนละใบอ่ะ นี่ไม่เย็น ใบนี้เย็น